ชมยังไม่จบเรามาเจาะลึกกับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมภูมิใจนำเสนอ แล้วก็อาจจะเป็นการมองกันแบบต้นๆหน่อยนะฮะว่าในฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยที่เคย sanction จีนนะครับคุณผู้ชมครับจะบอก sanction ก็ไม่ได้เพราะ sanction คือคว่ำบาตรนะที่เคยตั้งกำแพงภาษีนะครับคุณผู้ชมครับก็ภาษีสูงๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยก็ทำให้จีนเนี่ยเขาก็เอาปั่นป่วนไปพักหนึ่งสหรัฐเองก็ต้องนำเข้าสินค้าแพงจนกระทั่งคุณโจไบเดนนะครับแล้วก็คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยได้มีการบอกมาว่าเอ้ยส่งสัญญาณว่าอาจจะชะลอเรื่องของสงครามการค้า แล้วมันจะได้กับหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ไหมแล้วโดยเฉพาะตอนนี้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เพิ่งจะกลับคืนมาแต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้ถูกตีกลับคืนไปหรือยังเมื่อวานนี้ NASDAQ ลงแรงเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับท่านท่านนี้ ท่านท่านนี้เจาะลึกเรื่องตรงนี้มาโดยตลอดแล้วเราจะได้เห็นภาพกันครับว่าอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้น่าสนใจหรือเปล่าไปไกลได้แค่ไหนกับคุณธันจิราสิการนะครับบล.กสิกรไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมอ้าวนะฮะคุณธันผมถามอย่างนี้นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นขึ้นมานะฮะแต่ก็ไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นะครับผมอยากให้คุณธันมองภาพของอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังกลับมาฟื้นหน่อยว่าไอ้ฟื้นตรงนี้เนี่ยมันฟื้นเพื่อลงหรือฟื้นเพื่อไปได้หรือยังไงครับคุณธันฮะ
ผมว่าในระยะสั้นเนี่ยประมาณสักQ2 Q3 เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นนะครับแต่คิดว่าเป็นการฟื้นเพื่อลงมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ภาพระยะยาวดูยังไม่ค่อยดีนักนะครับ เดี๋ยวผม
กลับผม
เดี๋ยวขอรบกวนแชร์สไลด์อันนี้เห็นไหมครับ
เยี่ยมเลยครับดีครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนคือตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดูราคาหุ้น นะครับ performance ของ sector เทียบเซ็ตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ล่างสุดนะครับ year to date ลบไป 22% แล้วเซ็ตเนี่ยลบไปประมาณนัก 4% นะครับตัวที่ลงเยอะสุดคือ HANA ลงน้อยสุดคือ SVI นะครับซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ย มันมีอยู่หลายสาเหตุนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ chip shortage ที่ยิงยาวมาตั้งแต่ตอนสักปลายปี 2020 นะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้ซึ่งทำให้ผลผลิตของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มัน คือก็ดีแหละแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคนะครับหลังจากนั้นพอตอนสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็มีเรื่องของสงครามใช่ไหมครับซึ่งทำให้ราคาพลังงานขึ้น มีเรื่องของจีนล็อกดาวน์ไป ก็ ทำให้ demand จากทางจีนก็ไม่ค่อยดี นะครับ ไอ้ chip shortage เนี่ยทำให้ราคาทุกอย่างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นราคารถราคาทีวีราคาเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับแล้วก็พอน้ำมันขึ้นเนี่ยก็ทำให้ inflation มันขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นหุ้นที่ PE สูงนะครับ growth สูง ก็เลยโดน derate ลงมานะครับเลยทำให้ราคาหุ้นลงแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องของ recession ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเพราะว่า คือถึงตลาดมองว่าหุ้นกลุ่มนี้เป็น growth stock แต่ความจริงมันไม่เหมือนกับ growth stock ของอเมริกานะครับเพราะว่าสุดท้ายกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็น พูดง่ายๆคือหุ้นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็น cyclical ตามเศรษฐกิจมากกว่าเพราะว่า end product สุดท้ายของมันเนี่ยก็คือ รถคือมือถือคือ PC แล้วก็พวกสินค้า consumer electronics ต่างๆนะครับซึ่งมันก็ตามเศรษฐกิจอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจโตน้อยลงไอ้กลุ่มนี้ก็จะโดน
อืม
ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็
อืม
เลยคิดว่า มันภาพมันอาจจะไม่เหมือนเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาที่หุ้นมันฟื้น หลังจากโควิดแล้วก็รันได้ยาวๆนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นแบบ sideway มากกว่านะครับคือขึ้นมาเราคิดว่าควรจะขายทำกำไรไปมากกว่าครับ
อืม ครับผมแหมนี่เพิ่งขึ้นเลยนะเพิ่งขึ้นเลยนะแต่ว่าขึ้นมันจะขึ้นไปได้แค่ไหนอย่างไรมันพอมีปัจจัยที่ขับเคลื่อนในช่วงนี้ไหมฮะอย่างเช่นเอาจีนเนี่ยล่าสุดเรื่องของล็อกดาวน์ก็ผ่อนคลายแล้วนะอันนี้คือ key highlight นะครับเกี่ยวเรื่องของ สหรัฐอเมริกานะฮะอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะเพราะยังไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะออกเป็นอย่างไรเกี่ยวเรื่องของสงครามการค้ากับจีนที่อาจจะยุติไว้หน่อยนึงไหมหรือยังไงฮะ คุณทันฮะ
คือเรื่องของอเมริกาถ้าเขายกเลิกตัวของ tariff กับจีนเนี่ยยังไงมันเป็นบวกอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าจะเป็นบวกโดยตรงกับอุตสาหกรรมบ้านเราไหมผมคิดว่าไม่ขนาดนั้น นะครับคือ ตอนที่มี trade war ตอนช่วงสักปี 1718 เนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ยความจริงแล้วไทยได้ประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับคือช่วงสั้นๆเสียประโยชน์ประมาณสัก 1-2 quarter แรกเพราะมันเกิดช็อคในอุตสาหกรรมขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไทยได้ประโยชน์เพราะว่า แทนที่จีนจะส่งสินค้า ไปอเมริกาเลยเนี่ยเขาก็ส่งมาประกอบหรือว่ามาผลิตชิ้นส่วนบางตัวในไทยแทน นะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าออเดอร์ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันค่อนข้างจะเติบโตได้ดีตั้งแต่ประมาณช่วงปี 19 เป็นต้นมานะครับถ้าไม่นับตอนปี 20 ที่ไปโดนโควิด นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพูดได้ง่ายๆว่าคือผู้ประกอบการส่วนใหญ่เขาปรับตัวกันหมดแล้ว
ครับ
นะครับในการ
อืม
relocate ตัว สินค้าของเขาออกมาจากจีนนะครับไม่ว่าจะมาเข้า hub ที่ไทยหรือว่าที่มาเล หรือว่า ไต้หวันหรืออะไรแถวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าโอเคมันเป็น
อืม
positive sentiment แน่ๆ แต่ว่า impact โดยตรงกับearnings ของหุ้นกลุ่มนี้ จะขนาดนั้นไหมผมคิดว่าน่าจะไม่ขนาดนั้นครับ
ก็คือว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของภาวะ sentiment เท่านั้น คือถ้าเกิดว่ายกเลิกสงครามการค้ากันจริงเนี่ย นั่นหมายความว่ามันก็เป็น sentiment เชิงบวก แต่ถ้าถามว่ามันจะเข้าไปสู่กำไรเลยไหม ไม่ เพราะว่าเขาจัดโครงสร้างไว้หมดแล้ว ก็ส่งผ่านไทยเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ ก็อาจจะสามารถทำอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น มันจะไปเจาะ
ใช่ครับ
เรื่องของ recession หรือว่าเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับก็อาจจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่า ราคาสินค้า ของ ทางผู้ import เนี่ยมันก็อาจจะถูกลงทำให้ demand อาจจะมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็จะเป็น ผลกระทบทางอ้อมต่อ ตัว sector นี้ในไทยมากกว่าที่จะเป็นผลกระทบทางตรงครับ
ครับ ครับครับเอ๊ะเห็นทำสไลด์มามีสไลด์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ นี่นะฮะ
ก็มีครับคือ
เชิญครับ
เดี๋ยวปูภาพ เป็น top down ให้แล้วกันนะครับอันนี้จะให้ดูว่า demand ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันเป็น cycle นะครับซึ่ง cycle หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก2ปี 2-3 ปีนะครับขึ้น2ปีลง2ปี นะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือช่วงนี้ นะครับ มันเริ่มจะ น่าจะผ่าน peak ไปแล้ว เพราะว่า growth เริ่มลดลงนะครับ
อ๋อ
เราจะเห็นได้ว่า growth เนี่ยมันโตขึ้นมาตั้งแต่ปี 2020 2021 นะครับแล้วตอนนี้เริ่มจะ เติบโตช้าลงแล้วนะครับประเทศที่ export หลักๆถ้าเราดูไต้หวันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า growth มันก็เริ่มจะลดลงนะครับในขณะที่ผู้ import หลักๆอย่าง เกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยคือ import พวก component เข้าไปแล้วผลิตตัว สินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตัว inventory ของเขาเริ่มสูงแล้วนะครับ
อืมโอ้ญี่ปุ่นสูงมาก
ซึ่ง inventory สูงก็หมายความว่าในอนาคตการสั่งตัว component หรือว่าตัว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็อาจจะลดลงเพราะเขามีของตุนในสต็อกอยู่เยอะ นะครับอันนี้คือผู้ import สินค้าอิเล็กทรอนิกส์growth ก็เริ่มลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออเมริกา นะครับ แล้วเรามาดูตัวของ forecast ปีนี้ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อาจจะโตประมาณสัก ดูเฉลี่ยประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วปีหน้าที่ forecast ออกมาเนี่ย เหลือแค่ประมาณ 3-5% แค่นั้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็น
อืม
indicator ที่บ่งบอกได้ว่า demand ในอนาคตเนี่ยในของปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเติบโตเหลือแค่นิดเดียวละ จากที่2ปีที่ผ่านมาโตปีละ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วปี 2022 นี้อาจจะโตประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ 2023 ลงไปเหลือ 3-5% ซึ่งภาพมันก็จะไม่เหมือนกับ
โอ้ย
ก่อนหน้านี้ที่หุ้นสามารถขึ้นได้แบบแรงๆนะครับเพราะว่า ความต้องการซื้อของผู้บริโภคเนี่ย มันจะเริ่มชะลอตัวละ นะครับอาจจะไม่ชะลอแต่ว่าเติบโตน้อยลงนะครับ
อืม กลับ อืม กลับ
ครับ
นี่คือภาพใช่ไหมฮะ เออ
ครับ
ผมถามนิดนึงคือยุคตอนนี้เนี่ยเรื่องของหลายคนเขาก็ยังให้ผลเชิงบวกอยู่นะในอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ก็ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น EV นี่หรือแม้แต่ Internet of Things IoT อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นที่ต้องใช้ไอ้ตรงนี้เนี่ย ได้รวมไปใน demand ตรงนี้แล้วหรือยังครับหรือยังไงครับ
รวมไปแล้วครับตรงนี้คือรวมไปแล้วครับ
ครับผม
ซึ่ง คือแต่ละปัจจัยเนี่ยอย่างEV อย่างเงี้ย มันเป็นภาพระยะยาวนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนผ่านรถ EV จากรถปกติไปเป็น EV เนี่ยมันไม่ได้ทำได้ใน 2-3 ปีนะครับเขามองกันเป็น10 ปี นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยโอเค
อืม
EV มันโตแรงจริงแต่ว่า Impact ของมันในทั้ง industry เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้จำนวนรถที่ใช้ที่เป็น EV เทียบกับรถปกติเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในระยะสั้นถ้าเราดูแบบ 3-5 ปีอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะรวมไอ้พวกเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังสู้เรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไม่ได้นะครับคือเรื่องของ GDP growth เนี่ยสำคัญมากกว่า
กลับผมอ้าว
นะครับ ก็สมมติเรามาดูแยกเป็นราย segment นะครับอย่างสมาร์ทโฟนหรือ PC เนี่ย Q1 ออกมาติดลบละนะครับค่อนข้างจะไม่ดี ตัวของ auto ติดลบมาประมาณสักครึ่งปีแล้วนะครับลบประมาณแบบเกือบ
อืม
20% นะครับแล้ว forecast ของปีนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะโตแค่ประมาณ 4% แค่นั้น นะครับตัวที่ยังดีอยู่คือ พวก Cloud นะครับซึ่งตัวที่ทำ Cloud หรือพวก Data Storage เนี่ยมีแค่ Delta นะครับ
อืม
แต่ว่า สมมติเรามาดูของ segment อื่นๆเนี่ยที่เมื่อกี้โชว์ไปเนี่ย ทั้ง3ตัวนี้ ในปีนี้ มีทั้งติดลบ ส่วนตัวที่บวกเนี่ยก็บวกไม่เยอะ นะครับแล้วก็ไปหวังปี 2023 แทนว่าเฮ้ยมันจะกลับมาได้หรือเปล่า นะครับ
อืมกลับ
ก็ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือตอนนี้เนี่ย คือภาพบวก มีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับตัวแรกคือตอนนี้เงินบาทอ่อนมากนะครับอยู่35 บาท แต่ว่าเมื่อวัน2วันก่อนเริ่มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับ
<laughs> กลับ
ซึ่งเงินบาทอ่อนเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้ได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าส่งออก นะครับ พอส่งออกเป็น US ดอลลาร์แลกมาเป็นบาทมันก็ได้เงินมากขึ้นนะครับ margin ก็ดีขึ้น แล้วก็มีเรื่อง trade talk นะครับ การยกเลิกภาษีการนำเข้าของสหรัฐกับจีนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น positive sentiment นะครับ แต่ว่าในระยะยาวกว่านั้น สมมุติเราดูแบบ 2 ปีถึง 3 ปีนะครับ ตรงนี้เริ่มจะมีความเสี่ยงมากขึ้น เพราะว่า 1 มีเรื่องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม
2 มีเรื่อง recession นะครับ ที่ทำให้ demand slow down แล้วที่เมื่อกี้บอกไปว่ากลุ่มนี้น่าจะโดนผลกระทบเยอะนะครับ ซึ่งถ้าโดนผลกระทบตรงนั้น การขยายกำลังการผลิตจากแผนที่เขาแบบจะสร้างโรงงานใหม่เพิ่มเครื่องจักรใหม่มันก็อาจจะเลื่อนออกไปนะครับทำให้earnings
อืม
ของที่ consensus forecast เนี่ยก็อาจจะมีการปรับลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองว่าณตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยเป็น sideway มากกว่านะครับ
อืม
ซึ่งเราไม่แนะนำให้ถือยาวสำหรับหุ้นกลุ่มนี้
ครับ
ในถ้ามองล่วงหน้าไปประมาณสักปี 2 ปี
อืมครับ
นะครับมองเป็น trading มากกว่าคือสมมุติอยากเล่นจริงๆเนี่ยก็ซื้อเป็น trading แล้วก็ขายทำกำไรแบบสั้นๆอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืม ครับต้องรู้จักขายเอาว่ากันอย่างง่ายง่ายๆหรือว่าถ้าเกิดว่าถือมายาวนานแล้วนะฮะก็ใช้จังหวะนี้
ครับ
take profit ก็ได้ในช่วงที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของ trade talk ตรงนี้ถูกไหมฮะครับ
ครับ
ไปดู รายสักตัวรายตัวหน่อยนึงนะครับว่าแต่ละตัวให้เป้าแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ของเรา cover อยู่ 4 ตัว
ครับ
นะครับตัวเดลต้าเนี่ยเราให้เป้าประมาณ 380 บาทนะครับ
อืม
ตัวของ KCE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 69 บาทนะครับฮาน่าประมาณ 49 บาท แล้วก็ SVI ประมาณ7บาท80ครับ
ครับผมอ่ะ
ก็มองว่าถ้าสมมติหุ้นเด้งขึ้นมาอย่างวันสองวันก่อนหน้านี้ที่มีแบบตุ้มช็อตขึ้นมา
อืม
เป็นแท่งเขียวยาวๆ แล้วขึ้นมาใกล้ target price ของเราเนี่ยเราแนะนำให้ take profit ออกครับ
ครับผมแหมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณธันครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับเราพยายามที่จะให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วก็เจาะลึกเรื่องตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้หลายคนบอกว่าอิเล็กทรอนิกส์ยังอยู่ในดวงใจเนี่ยเห็นภาพเรื่องของ demand ว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับก็มาโชว์กันนะฮะ